อ่ะมาลองรถพี่ชื่ออะไรครับ
พี่เต้ครับ
พี่เต้ CBR 5โอ้คลัตช์โคตรนุ่มเลย โอ้เชี่ยโคตรแรงเลยสัตว์
พี่
อันนี้เคยมีปัญหาอะไรไหมพี่ ไม่นะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันนะ
<laughs> อันนั้นปัญหายอดนิยม
ปัญหายอดนิยมเลยพี่อันนั้นสุดๆแล้ว มันสุดเท่าไหร่พี่พี่เคยรีดไหม
ถ้าไม่ชักคลัตช์ออก มันได้ 188 189แต่ถ้าชักคลัตช์ออกมันได้192
มันล็อกกล่องไว้ด้วย
192
แต่ตึงด้วยตอนนั้นขับกับรุ่นพี่กูอะไอ้ในคลิปอะ
อืม
ที่แกขับZX6อะ ไอ้ตัวเนี้ยโคตรตึงเลยแบบเปิดเป็นมาเลยนะ
ใช่ดีด
แต่400มันต้องเค้นนิดนึง
400มันรอ
แต่มันวิ่งเร็วกว่าแต่มันต้องเค้น
ใช่แรงแรงมาก400แรงไปโอ้โหยกให้เขาเลย
<laughs>
แต่ตีนต้นออกมาถือ
แต่อันนี้ต้นกินขาดเลยผมตามโอ้โคตรเหนื่อยเลย300ตามไม่โอ้
เหนื่อยนะเหนื่อยถ้าซีซีน้อยกว่ามาตามมันอะ
ใช่
เหนื่อย
ต้องขยับแล้วทนไม่ได้แล้ว
กูก็ดู800ไว้ก่อน
คือ800อย่าเลยเตือนด้วยความหวังดี
ทำไมพี่
จากคนเคยขี่800มา
ทำไม
มันดีบเกิน
ผมชอบรถดิบด้วยจริงๆถ้าให้เลือก900กับ8ผมชอบ8มากกว่าเลย8มันเถื่อนกว่าเยอะเลย
มันดีบไป เยอะ ABS ก็ไม่มี
ไม่มีอะไรมีแต่เครื่อง
อะไร
มีแต่เครื่องกับรถ
เครื่อง slipper clutch ยังไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ขับมัน
มันก็ได้อยู่แต่เวลาเราใช้ตอนฝนตกตอนอะไรสิ
เออนั่นน่ะน่ากลัวตอนฝนตกอะ
น่ากลัวมาก โอ้แตกต่างนะรถมี slipper clutch กับไม่มี slipper clutch ตอนฝนตกอะตอนเรา change เกียร์เร็วๆอะ
อันเนี้ยมี slipper clutch คลัตช์โคตรนุ่มเลยจะบอก
ลองมากำดูลองคอมก็ได้ลองขับดูก็ได้นี่ไม่ได้ว่า
ลองกำดูท่าน โคตรนุ่มเคยกำแล้วของรุ่นพี่
ลองเอาไปลองดูเลยก็ได้
ย่นแรงไปเยอะเลยอะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนุ่มแบบเหี้ย
โคตรโคตร
เอาลอง เลยลองเลย
เฮ้ยพี่ผมเกรงใจ
เอาฮะไม่ได้ว่า
<laughs>
เผื่อสนใจมา500แต่พี่แนะนำไป650เลย
ใช่
ผมก็อยากขยับอยู่นะพี่
ผมดู Z8 กับ650ไว้ตอนเนี้ย
ช่วงนี้แบบยังไม่ค่อยมีเงินด้วย
โอ้
แต่500ไอตัว2022ก็ มันก็น่ามองอยู่นะ
ให้มาค่าตัวนี้มากเลย
ค่ามากแม่งราคา
ทั้ง upside down ทั้ง
เท่าเดิมเยี่ยโอ
<laughs> แต่ราคาเดิมเนาะ
้
อ่ะ
ลองเลยขี่เลนนู่นแหละ
<laughs> ไอ้มันตดดีเหมือนกันนั่น
ตดมาก <laughs> นี่ขนาดไม่ได้ถอดแคทนะนี่ อ๋ออยากรู้ top speed ทำไมไม่ลองถนนสี่เลนเลย
เดี๋ยวผมมาลงช่องผมด้วยเดี๋ยวผมไปลอง เป็นไงท่าน
โคตรนุ่ม
นุ่มจริง
นุ่มเฮี้ยๆเลย
น้ำหนักได้ด้วยนะเบาดี
<laughs> balance ดีเนาะ
เกียร์มันจะเตะคืนๆนิดนึง ไม่ต้องเตะแรงอะเตะเบาๆเลย เบาๆ เครื่องก่อนได้ไหม
อันนี้เกียร์แต่งไหมพี่หรือเกียร์เดิม
คัดนุ่มจริงพี่คัดนุ่มมากเลย
เกียร์เดิมครับแค่ยืด
นี่แหละประโยชน์ของ
โคตรโคตร
slipper clutch ตุนแรงได้เยอะเลย
โอ้มากขี่เอาทิปไว้เออ
สบายเลยแบบ
เดี๋ยวพี่ผมขอลองหน่อยดิ
ได้
น่าซื้อมาขับจริงๆ ผมก็หยุดแล้วตอนแรกอยากขยับไป
มือสองตอนนี้อยู่ 120,000มั้ง
500
120,000ตัว gen ในเนี่ยดิตัว gen 2
120,000ถึง150,000ตอนนี้
ใช่ประมาณ 150,000ถ้า
มีให้เห็น
gen 3ที่ไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเลยนะ อยู่ประมาณ150,000ถ้า120,000อ่ะได้ตัว gen 2แต่ gen 2อ่ะโอ้โห feeling ตัวพันเลยเพราะน้ำหนัก
ใช่อะพี่ไอตัวใหม่ไหม
ไอตัว gen 2อ่ะไอตัวหน้าปัด MSX อ่ะ แต่มันเป็นท่อสั้นแล้วนะ
อ๋อ
หน้าปัด MSX แต่เป็นท่อสั้น
ไอหน้าตาคล้ายๆแบบนี้แต่ยังไม่ใช่
ใช่ใช่
ไอตัวนั้นมีให้เห็น80,000นะ
80,000ได้อยู่หรอขี่ไปหาที่ไหนก็มีแต่แสนขึ้น
<laughs> อ่ะมาลองรถพี่ชื่ออะไรครับ
พี่เต้ครับผม
พี่เต้ CBR 5โอ้คลัตช์โคตรนุ่มเลย
โคตรโคตรอะท่านขับโคตรสบาย
โอ้พี่โคตรแรงเลยสัตว์ แต่คลัตช์แกตั้งต่ำมากเลย มึงยังโคตรน่ากลัวเลยกูไม่ไปแล้วZ8กูไป CB ดีกว่า ไม่ไหวว่ะ โอ้โห ขึ้นร้อยโคตรไว เกียร์สามเกียร์สี่มั้งเกียร์สามก็ถึงแล้วอ่ะ
อืม
ขึ้นโคตรไวอ่ะ แต่มันน่ากลัวดิ กูคิดแล้วถ้า800ไม่ใช่ทางแล้ว <laughs> ไปดู650ดีกว่า
เออ ว้าว CBR 650R ก็น่าสนใจแต่ว่าต้องเอาไปแปลงเป็นตูดแหลมเพราะว่าจะสวย
ใช่
ขี้เหร่ตรวจตูดโคตรขี้เหร่
ตูดมันเหมือน MSX ตูดมัน
ถ้ามันยกตูดตัวเนี้ยใส่อะ
สูตร500ก็ไม่สวยว่ะเหมือน R15
แต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะพี่มัน
แต่มันตกๆนิดนึง
พี่ไม่ได้ยกไง
อืม
พี่เอาหน้าลงแต่พี่ไม่ได้ยกแต่พี่ก็เอาพักเท้าขึ้นไง ขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่งมันก็เลย
อ๋องั้นของผมเลยไอ้นี่ ที่เสริม
มันก็เลยดูเหมือนทรงกระเทยอ่ะ
<laughs>
จริงๆมันต้องเอาหลังขึ้นอย่างนี้มันจะพอดี
ใช่
สูบบุหรี่ไหมเนี่ย เอาไหม
โอ้
สูบหมดเลยพี่พวกผม
ไปสูบซาบ้านพี่ปะ
ไอ้เหี้ยท่าน
<laughs> สภาพ
คิดทักมาลองทำดู ลองทำดูอะไรล่ะขับรถเล่น
<laughs> ไม่ทำแม่งแล้วไอ้เหี้ย อาจารย์สั่งงานแล้วไปกินเหล้า
อาจารย์สั่งงานแล้วไปกินเหล้าพวกผมก็ไปกินเหล้ามั่งแล้วไม่ทำงานส่ง
<laughs>
เอ้ามันก็เรื่องปกติ
อาจารย์ทำได้พวกผมก็ทำได้
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ตัดไว้ก่อนมันอาจจะนานมากเลยตั้งแต่ออกมาจากหอเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน
<laughs>